สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่แห่งการเติบโต และการดูแลใจไปพร้อมๆ กับการพัฒนาชีวิต กับผม แสนดี และช่องพัฒนาไปด้วยกัน Podcast นะครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนวางแผนงาน วางพอร์ตหุ้น หรือวางเรื่องเครียดๆลงก่อน แล้วหันกลับมามองสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ นั่นก็คือร่างกายและจิตใจของคุณเองครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าคำว่าสุขภาพดี มันกลายเป็นเรื่องที่กดดันเราเหลือเกิน เราเห็นภาพในโซเชียลมีเดีย คนนั้นทานคลีน100%คนนี้ตื่นตี 4มาวิ่งมาราธอน หรือภาพหน้าท้องที่แบนราบไร้ไขมัน จนบางครั้งเราเผลอเอาไม้บรรทัดเหล่านั้นมาวัดตัวเอง แล้วก็ตัดสินว่า เรายังดีไม่พอ เรายังพยายามไม่พอ หรือรู้สึกผิดทุกครั้งที่ตักข้าวขาหมูเข้าปาก หรือวันที่เราเหนื่อยจนไม่อยากจะลุกไปออกกำลังกาย วันนี้ผมอยากจะบอกคุณด้วยความปรารถนาดีจากใจเลยครับว่า หยุดก่อน หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองฟังสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เพราะบางทีสิ่งที่คุณกำลังวิ่งไล่ตามอาจไม่ใช่สุขภาพที่ดีจริง ๆ แต่มันคือภาพลวงตาของความสมบูรณ์แบบที่กำลังกัดกินความสุขของคุณอยู่ครับ ในโลกการลงทุน ถ้าเราทุ่มเงินทั้งหมดไปกับหุ้นตัวเดียวที่มีความเสี่ยงสูง เพียงเพราะหวังผลตอบแทนมหาศาลในระยะสั้น พอร์ตการลงทุนนั้นอาจจะพังพินาศได้ง่าย ๆ ร่างกายเราก็เหมือนกันครับ การที่เราพยายามจะสุขภาพดีแบบสุดโต่ง กินคลีนจนเครียด ออกกำลังกายจนร่างพัง หรือนอนไม่หลับเพราะกังวลเรื่องแคลอรี่ มันคือการลงทุนที่ขาดทุนตั้งแต่เริ่มต้น เพราะคุณกำลังจ่ายด้วยความสุข และความยั่งยืนของชีวิต ผมเจอคนเก่งๆ มาเยอะครับ เพื่อนนักธุรกิจหลายคนที่มีเงินมหาศาล เขาจ้างเทรนเนอร์ระดับโลก กินอาหารเสริมเดือนละเป็นแสน เพื่อจะปั้นหุ่นให้ดูดีที่สุด ให้ดูperfect ที่สุด แต่เชื่อไหมครับว่า ภายในแววตาเขาดูเหนื่อยล้า หลายคนฮอร์โมนแปรปรวนเพราะไขมันต่ำเกินไป หรือบางคนมีความเครียดสะสม เพราะต้องคอยคุมทุกอย่างให้เป๊ะตลอดเวลา คำถามคือ นั่นคือสุขภาพที่ดีจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่การสร้างเปลือกที่ดูแข็งแรง แต่ข้างในกำลังเปราะบาง หัวข้อที่เราจะคุยกันยาวๆในวันนี้คือเรื่องของสมดุลครับ ผมอยากชวนคุณเปลี่ยนนิยามคำว่าสุขภาพใหม่ สุขภาพที่ดีไม่ใช่การที่คุณต้องทำทุกอย่างให้ได้คะแนนเต็มร้อย ไม่ใช่การห้ามกินของอร่อยตลอดชีวิต และไม่ใช่การฝืนร่างกายในวันที่มันร้องบอกว่าไม่ไหว แต่สุขภาพที่ดีคือสถานะที่คุณรู้สึกเบาสบายทั้งกายและใจ คือการที่คุณมีพลังงานเหลือเฟือที่จะออกไปใช้ชีวิต ไปทำงานที่คุณรัก ไปดูแลคนที่คุณห่วงใย และที่สำคัญคือคุณสามารถทำมันได้ไปตลอดชีวิต ไม่ใช่ทำได้แค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็ตะบะแตก หรือล้มป่วยไป ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเปรียบชีวิตเราเป็นการวิ่งมาราธอน การวิ่งสปีดเต็มร้อยในกิโลเมตรแรก เพื่อให้คนปรบมือเชียร์ว่าเราวิ่งเร็ว ท่าสวย หุ่นดี แต่พอผ่านไปสักพัก เรากลับหมดแรง บาดเจ็บ และต้องเดินกระเผลกเข้าเส้นชัย หรือไปไม่ถึงเส้นชัยเลย แบบนั้นจะมีความหมายอะไร สู้เราวิ่งเหยาะๆในจังหวะของเรา แวะจิบน้ำบ้าง เดินบ้าง ชมวิวบ้าง แต่เราวิ่งไปได้เรื่อยๆ จนจบ และยังมีแรงเหลือไปวิ่งเล่นกับลูกหลาน หรือไปเที่ยวรอบโลกในวันที่เราเกษียณ แบบนั้นไม่ดีกว่าหรือครับ ในซีรีส์นี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึงศิลปะแห่งการดูแลตัวเองแบบคนฉลาดเลือก เราจะไม่ใช้ทางลัดที่ทำร้ายร่างกาย แต่เราจะใช้ความเข้าใจและจิตวิทยาเข้ามาช่วยปรับสมดุล เราจะคุยกันตั้งแต่วิธีคิดเรื่องอาหาร การออกกำลังกายที่ไม่ทรมาน ไปจนถึงการพักผ่อนที่เป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จ และผมรับรองว่าถ้าคุณฟังจบ คุณจะรักร่างกายตัวเองมากขึ้น และรู้สึกว่าการดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สนุกและเป็นไปได้จริง ไม่ใช่ภาระหน้าที่ที่น่าเบื่ออีกต่อไป ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าการดูแลตัวเองมันเหนื่อยเหลือเกิน หรือรู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ยังไม่ดีพอ คลิปนี้คือคำตอบของคุณครับ ทำตัวตามสบาย หาเครื่องดื่มอุ่นๆสักแก้ว หรือจะฟังระหว่างขับรถทำงานบ้านก็ได้เลยนะครับ เพราะสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ต้องใช้ความพยายามในการจดจำแต่ขอให้ใช้ความรู้สึกรับฟัง แล้วคุณจะพบว่ากุญแจสู่สุขภาพที่ยอดเยี่ยม มันซ่อนอยู่ในคำง่ายๆแค่คำว่าพอดี เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันต่อในส่วนถัดไปว่าทำไมสมองของเราถึงชอบสั่งให้เราทำอะไรสุดโต่ง แล้วเราจะดัดนิสัยสมองอย่างไร ให้หันมารักความสมดุลแทน ฟังเพลินๆยาวๆไปพร้อมกันเลยนะครับ
คุณผู้ฟังครับ จากที่เราคุยกันเมื่อครู่ว่าสมองของเราเนี่ยบางทีมันก็ชอบเล่นตลกกับเรา เคยสังเกตไหมครับว่ามนุษย์เรามักจะมีชุดความคิดแบบ all or nothing คือถ้าไม่ทำให้ดีที่สุดก็ไม่ทำมันเลย ถ้าวันนี้เผลอกินเค้กไปชิ้นหนึ่งแล้ว ก็จะคิดว่า เออ วันนี้พังละ งั้นกินให้แหลกไปเลยละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ ความคิดแบบนี้นี่แหละครับ คือกับดักที่น่ากลัวที่สุดในการดูแลสุขภาพ ในเชิงจิตวิทยาสิ่งนี้เขาเรียกว่ากับดักของความสมบูรณ์แบบที่ย้อนกลับมาทำร้ายเรา เพราะในความเป็นจริง ร่างกายมนุษย์ไม่ได้ทำงานแบบสวิตช์เปิดปิดไฟ ที่มีแค่สุขภาพดีกับสุขภาพแย่ แต่มันคือสเปกตรัม มันคือความต่อเนื่อง การที่คุณทานขนมหนึ่งชิ้น ไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นคนป่วยในทันที และการที่คุณวิ่ง1ชั่วโมง ก็ไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นนักกีฬาโอลิมปิกในทันทีเช่นกัน ทุกอย่างมันสะสมครับ ผมอยากให้ลองมองเรื่องสุขภาพเหมือนกับการลงทุนครับ ในฐานะที่ผมคลุกคลีอยู่กับตัวเลขและการบริหารเงินมาตลอดชีวิต ผมกล้าพูดเลยว่าหลักการมันเหมือนกันเป๊ะๆ คนที่พยายามดูแลสุขภาพแบบหักโหม อดอาหารจนหน้ามืด หรือออกกำลังกายวันละ 3-4 ชั่วโมงในช่วงแรก มันเหมือนกับนักพนันที่ทุ่มเงินหมดหน้าตักลงไปในสินทรัพย์สิ่งเสี่ยง เพื่อหวังรวยข้ามคืน กราฟชีวิตช่วงแรกอาจจะพุ่งปรี๊ดหุ่นเปลี่ยนเร็วน้ำหนักลดฮวบ แต่สุดท้ายพอร่างกายรับไม่ไหว มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า market crash หรือตลาดพัง ร่างกายจะประท้วงด้วยการโยโย่ด้วยอาการบาดเจ็บ หรือด้วยความเครียดที่พุ่งสูงจนกู้ไม่กลับ แต่คนที่ดูแลสุขภาพแบบสมดุล เขาคือเน้นลงทุนแบบ DCA หรือ Dollar Cost Averaging ครับ คือทำทีละน้อย แต่ทำสม่ำเสมอ เขาไม่ได้หวังผลเลิศเลอในวันเดียว แต่เขาสะสมกำไรทางสุขภาพไปเรื่อยๆ ทุกวัน วันนี้เดินเพิ่มขึ้นนิดหน่อย วันนี้เลือกกินผักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง วันนี้นอนเร็วขึ้นอีกครึ่งชั่วโมง สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเป็นกำไรเล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหมครับ แต่พอมันผ่านไป 1 ปี 5 ปี 10 ปี พลังของดอกเบี้ยทบต้นจะทำงาน ร่างกายของคุณจะแข็งแรงแบบยั่งยืน พื้นฐานแน่นปึก และที่สำคัญคือ คุณไม่เครียด คุณมีความสุขระหว่างทาง ความเครียดนี่ตัวร้ายเลยนะครับ เวลาเราเครียด เพราะพยายามจะ perfect ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา เจ้าตัวนี้แหละครับที่เป็นศัตรูตัวฉกาจมันจะสั่งให้ร่างกายสะสมไขมัน โดยเฉพาะที่พุง และยังไปสลายกล้ามเนื้ออีกต่างหาก กลายเป็นว่ายิ่งเครียดอยากผอม ยิ่งอ้วน ยิ่งพยายามกดดันตัวเอง ยิ่งสุขภาพแย่ มันตลกไหมครับ ที่ความตั้งใจดีของเรากลับกลายเป็นผลเสียเพียงเพราะเราวางจิตใจไว้ผิดที่ ดังนั้น mindset ที่ผมอยากจะมอบให้ทุกคนใน part นี้คือ ความยืดหยุ่นคือความแข็งแรงครับ ต้นไม้ที่แข็งทื่อเกินไป เจอลมพายุก็หักโค่น แต่ต้นไผ่ที่ลู่ตามลมได้กลับยืนหยัดอยู่ได้ยาวนาน ร่างกายและจิตใจเราก็เช่นกัน อนุญาตให้ตัวเองเป็นมนุษย์เถอะครับ อนุญาตให้ตัวเองมีวันที่ขี้เกียจบ้าง มีวันที่กินของอร่อยบ้าง โดยไม่ต้องรู้สึกผิด มองว่ามันคือการ rebalance port หรือการปรับสมดุลพอร์ตความสุขของชีวิต ตราบใดที่ภาพรวมระยะยาว กราฟของคุณยังชี้ขึ้น ตราบใดที่คุณยังรักษาวินัยพื้นฐานไว้ได้ นั่นคือคุณประสบความสำเร็จแล้วครับ ลองถามตัวเองดูนะครับว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ คุณสามารถทำมันต่อเนื่องไปอีก 10 ปีไหวไหม ถ้าคำตอบคือไม่ไหว มันเหนื่อยเกินไป นั่นแปลว่าคุณกำลังเดินผิดทางครับ คุณกำลังลงทุนผิดวิธี ให้รีบถอยออกมา แล้วหาจุดที่พอดี จุดที่คุณทำแล้วยังยิ้มได้ นั่นแหละครับ คือจุดที่ยั่งยืนที่สุดครับ คุณผู้ฟังครับ มาถึงเรื่องที่ผมเชื่อว่าเป็นยาขมสำหรับใครหลายคน นั่นก็คือเรื่องอาหารครับ เคยเป็นไหมครับ พอตั้งใจจะดูแลสุขภาพปุ๊บ ภาพแรกที่ลอยมาคือ อกไก่ต้มจืดๆ ผักลวกแห้งๆ แล้วก็ตัดขนมหวานทิ้งทุกอย่าง ชีวิตดูไร้สีสันทันที และนั่นแหละครับ คือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่ล้มเลิกภายในไม่กี่สัปดาห์ เพราะเรากำลังฝืนธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการความสุขจากการกิน ในมุมมองของผมที่เป็นนักลงทุน ผมไม่ได้มองอาหารเป็นแค่แคลอรี่ หรือตัวเลขที่ต้องกำจัดทิ้งครับ แต่มองว่าอาหารคือข้อมูลที่เราป้อนเข้าสู่ร่างกาย เหมือนเราป้อนคำสั่งลงในคอมพิวเตอร์ หรือป้อนเงินลงทุนเข้าไปในพอร์ต ถ้าเราป้อนข้อมูลขยะ หรือ junk food เข้าไป ร่างกายก็จะประมวลผลออกมาเป็นความอักเสบ ความเหนื่อยล้า และโรคภัย แต่ถ้าเราป้อนข้อมูลที่มีคุณภาพ ร่างกายก็จะตอบแทนด้วยพลังงานที่สดใส สมองที่แล่น และระบบเผาผลาญที่ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หลักการกินที่ผมใช้และอย่างแนะนำไม่ใช่การอดครับ แต่คือการเลือกและจัดลำดับความสำคัญ เหมือนเวลาเราจัดพอร์ตหุ้น เราต้องมีหุ้นพื้นฐานดี หรือ Blue Chip Stock เป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตสัก 80%เพื่อความมั่นคง และอาจจะมีหุ้นซิ่ง หรือสินทรัพย์เสี่ยงสัก 20%เพื่อความตื่นเต้นและผลตอบแทนหวือหวา ในจานอาหารของเราก็เหมือนกันครับ ใช้กฎ 80/20 นี้เลย ให้ 80%ของสิ่งที่คุณกินเป็นอาหารธรรมชาติ อาหารที่ยังเห็นรูปร่างเดิมของมัน เป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่แปรรูป เป็นผักผลไม้หลากสี เป็นข้าวไม่ขัดสี สิ่งเหล่านี้คือหุ้นพื้นฐานดีที่ให้เงินปันผลเป็นสุขภาพระยะยาว ส่วนอีก 20%ที่เหลือเก็บไว้สำหรับอาหารจานโปรดครับ จะเป็นเค้กสักชิ้น ชานมไข่มุกสักแก้ว หรือหมูกระทะกับเพื่อนฝูงก็ทานเถอะครับ ทานเพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจ ทานเพื่อให้ชีวิตยังมีรสชาติ การทำแบบนี้ถูกต้องตามหลักโภชนาการและจิตวิทยามากที่สุด เพราะเมื่อคุณไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังขาดหรือกำลังถูกห้าม ระดับความเครียดจะลดลง ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะไม่พุ่ง และโอกาสที่คุณจะตะบะแตกกินแหลกเหมือนพายุลงก็จะหายไป คุณจะกินขนมหวานชิ้นนั้นได้อย่างละเมียดละไม รู้รสชาติ และมีความสุขจริง ๆ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด และอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้เสมอและได้ผลมากในเชิงวิทยาศาสตร์ คือการเปลี่ยนลำดับการกินครับ แทนที่จะเริ่มมื้ออาหารด้วยแป้ง หรือน้ำตาลที่จะไปกระตุ้นอินซูลินให้พุ่งสูงปรี๊ดแล้วทำให้เราสะสมไขมันง่าย ให้ลองเริ่มด้วยโปรตีนและไฟเบอร์ก่อนเสมอ กินผักก่อน กินเนื้อสัตว์ตาม แล้วค่อยปิดท้ายด้วยข้าวหรือแป้ง ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะไฟเบอร์และโปรตีนจะทำหน้าที่เหมือนเขื่อนที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดครับทำให้กราฟน้ำตาลของคุณเสถียรไม่เหวี่ยงขึ้นลงแรงๆ ผลที่ได้คือคุณจะอิ่มนานขึ้น ไม่หิมจุกจิก และสมองจะโล่งโปร่งไปตลอดบ่าย ไม่รู้สึกง่วงกินหลังข้าวเหมือนแต่ก่อน นี่คือการแฮกระบบร่างกายด้วยความเข้าใจไม่ใช่การอดอาหารครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าตีตราอาหารว่าเลวหรือดีจนเกินไป อาหารก็คืออาหาร มันมีหน้าที่ให้พลังงาน ถ้าวันไหนคุณเผลอกินเยอะหน่อย ก็แค่เข้าใจว่าวันนี้เราเติมพลังงานเข้าไปเยอะ พรุ่งนี้ก็แค่ขยับตัวให้เยอะขึ้น หรือลดปริมาณลงนิดหน่อย ร่างกายเราฉลาดครับ มันปรับสมดุลตัวเองได้เสมอ อย่าให้ตัวเลขบนตาชั่งหรือแคลอรี่ข้างกล่อง มากำหนดคุณค่าในตัวคุณ จำไว้นะครับ สุขภาพที่ดีเริ่มที่ความสัมพันธ์ที่ดีกับอาหาร กินด้วยสติ เคี้ยวให้ละเอียด รับรู้รสชาติและขอบคุณอาหารมื้อนั้น นี่แหละครับคือวิถีของคนที่มีความมั่งคั่งทางสุขภาพที่แท้จริง พอเราจัดการเรื่องอาหารได้แบบไม่เครียดแล้ว ต่อไปเราต้องมาดูเรื่องการใช้พลังงานกันบ้างครับ ใน part หน้าผมจะมาคุยเรื่องการออกกำลังกาย แต่ไม่ใช่แบบที่ต้องลากสังขารไปเข้ายิมทุกวันนะครับ แต่เป็นการออกกำลังกายที่คุ้มค่าเหนื่อยที่สุดทำน้อยแต่ได้มาก และเปลี่ยนร่างกายคุณให้เป็นเตาเผาไขมันได้แม้กระทั่งตอนนอนหลับน่าสนใจใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย คุณผู้ฟังครับ เราคุยเรื่อง mindset และเรื่องอาหารไปแล้ว ตอนนี้มาถึงเรื่องการใช้แรงกันบ้างครับ ผมเชื่อว่าหลายคนมีความเชื่อฝังหัวว่าการออกกำลังกายที่ดีคือต้องเหงื่อท่วมตัว ต้องเหนื่อยจนพูดไม่รู้เรื่อง หรือต้องใช้เวลาวันละเป็นชั่วโมงในยิม ถ้าคุณคิดแบบนั้น ผมอยากจะบอกว่าคุณกำลังทำงานหนักเกินความจำเป็นครับ ในโลกของการเงินเรามีคำว่า active income คือต้องทำงานถึงจะได้เงิน หยุดทำเงินก็หยุด กับ passive income คือการสร้างระบบให้เงินทำงานแทนเรา แม้ตอนเราหลับเงินก็ยังไหลเข้ากระเป๋า การออกกำลังกายก็มีโมเดลนี้เหมือนกันครับ การที่คุณออกไปวิ่งหรือเต้นแอโรบิกอย่างหนักหน่วง มันคือ active income ครับ คุณ burn ไขมันแค่ตอนที่คุณทำ พอหยุดทำการเผาผลาญก็กลับสู่ปกติ ซึ่งมันดีครับ แต่มันเหนื่อยและต้องทำตลอด แต่สิ่งที่ผมอยากให้แนะนำทุกคนเพิ่มเข้าไปในพอร์ตสุขภาพ คือการสร้างกล้ามเนื้อครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมไม่ได้บอกให้คุณไปยกเวทหนักๆจนกล้ามปูเหมือนนักเพาะกาย แต่ผมกำลังพูดถึงการบริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เพราะกล้ามเนื้อคือสินทรัพย์ราคาแพงในร่างกายครับ มันเปรียบเสมือนเครื่องจักรผลิต passive income ทางพลังงาน ยิ่งคุณมีมวลกล้ามเนื้อที่เหมาะสม ร่างกายคุณจะเปรียบเสมือนมีเตาเผาพลังงานขนาดใหญ่ ที่จะคอยเผาผลาญแคลอรี่ให้คุณตลอด 24 ชั่วโมง แม้กระทั่งตอนที่คุณนั่งประชุม หรือนอนหลับอยู่บนเตียง นี่คือความลับที่คนหุ่นดีหลายคนไม่ได้บอกคุณครับ เขาไม่ได้วิ่งเยอะกว่าคุณ แต่เขามีเตาเผาที่ใหญ่กว่าคุณ ดังนั้นลองแบ่งเวลาสักนิด มาวิดพื้น squat หรือยกดัมเบลเบาๆที่บ้าน เพื่อสะสมสินทรัพย์ตัวนี้ดูนะครับ มันคือการลงทุนที่ ROI หรือผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในระยะยาว อีกเรื่องที่สำคัญมากและเป็นเคล็ดลับของความสมดุล คือสิ่งที่เรียกว่า NEAT NEAT หรือพูดง่ายๆ คือ การขยับตัวที่ไม่ใช่การออกกำลังกายครับ เชื่อไหมครับว่าคนที่นั่งทำงานเฉยๆ 8 ชั่วโมง แล้วไปวิ่ง 1 ชั่วโมง อาจจะผอมยากกว่า หรือสุขภาพแย่กว่า คนที่ไม่เข้ายิมเลย แต่ขยับตัวตลอดทั้งวัน เดินไปชงกาแฟ เดินขึ้นบันไดแทนลิฟต์ หรือลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายทุกชั่วโมง การขยับตัวเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างวันนี่แหละครับ คือพลังของเศษเหรียญที่หยอดกระปุก สะสมไปเรื่อยๆ รวมกันแล้วมันมหาศาลมาก มันช่วยลดความเสี่ยงโรคออฟฟิศซินโดรม ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานดี และที่สำคัญคือมันไม่เครียด มันเป็นธรรมชาติ และมันทำได้ทันทีโดยไม่ต้องรอเปลี่ยนชุดกีฬา ผมอยากชวนให้ทุกคนเปลี่ยนเป้าหมายครับ เลิกตั้งเป้าว่าฉันต้องไปยิมให้ได้ทุกวัน เพราะถ้าวันไหนงานยุ่งหรือฝนตก คุณจะรู้สึก fail ทันที แล้วสุดท้ายก็ล้มเลิก แต่ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะเป็นคนที่มี active lifestyle ฉันจะหาโอกาสขยับตัวทุกครั้งที่ทำได้ จอดรถให้ไกลขึ้นอีกนิด เดินคุยโทรศัพท์แทนการนั่งคุย หรือทำงานบ้านด้วยความกระฉับกระเฉง วิธีคิดแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกชนะในทุกๆวันครับ เพราะโอกาสในการขยับตัวมันมีอยู่รอบตัวเราเสมอ และเมื่อคุณทำมันจนเป็นนิสัย เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องพยายามอีกต่อไป นั่นแหละครับ คือจุดที่เรียกว่าสมดุลอย่างแท้จริง แต่เดี๋ยวก่อนครับ การออกกำลังกายและการกินดีจะไร้ความหมายทันที ถ้าคุณขาดจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญชิ้นสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงใน part หน้า มันคือช่วงเวลาที่ร่างกายจะได้ซ่อมแซมและสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองจริง ๆ นั่นคือเรื่องของการพักผ่อนและการนอนหลับครับ หลายคนมองข้ามเรื่องนี้จนทำให้สุขภาพพังโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า การนอนแบบเศรษฐีสุขภาพเขาทำกันยังไงครับ
คุณผู้ฟังครับ เราเดินทางมาถึง part ที่ 5 กันแล้ว และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง ยิ่งกว่าการกินหรือการออกกำลังกายซะอีก นั่นคือการนอนหลับครับ ในโลกธุรกิจเคยได้ยินคำว่า hustle culture ไหมครับ วัฒนธรรมที่บอกว่า ต้องขยัน ต้องทำงานหนัก นอนน้อยๆ ถึงจะประสบความสำเร็จ ผมเคยเห็นคนรุ่นใหม่หลายคนภูมิใจกับการโพสต์บอกโลกว่า วันนี้นอนไป 3 ชั่วโมง ลุยงานต่อ ผมเห็นแล้วผมไม่ได้รู้สึกชื่นชมนะครับ แต่ผมรู้สึกเป็นห่วง เพราะในมุมมองของนักบริหารความเสี่ยง การทำแบบนั้นคือการที่คุณกำลังกู้ยืมเวลาในอนาคตมาใช้ และดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคืน มันแพงมหาศาลครับ ลองเปรียบเทียบง่ายๆ ร่างกายเราเหมือนซุปเปอร์คาร์ราคาแพงระยับ ระหว่างวันเราขับมันไปทำงาน ขับไปประชุม ขับไปเจอเรื่องเครียดๆ เครื่องยนต์มันร้อน ยางมันสึกหรอ น้ำมันเครื่องมันดำ ถ้าคุณไม่เอารถเข้าศูนย์เพื่อพักเครื่องและซ่อมบำรุงเลย กะว่าจะขับมันตลอด 24 ชั่วโมง คิดว่ารถคันนี้จะอยู่กับคุณได้กี่ปีครับ แป๊บเดียวเครื่องพังแน่นอน การนอนหลับคือช่วงเวลาที่ร่างกายเอารถเข้าศูนย์ครับ มันคือช่วงเวลาที่ growth hormone หรือฮอร์โมนการเจริญเติบโต จะออกมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ กล้ามเนื้อที่คุณไปออกกำลังกายมา มันจะโตขึ้นก็ตอนที่คุณนอนนี่แหละครับ ความทรงจำที่คุณเรียนรู้มาทั้งวัน มันจะถูกจัดระเบียบเข้าชั้นวางหนังสือในสมอง ก็ตอนที่คุณหลับลึก ถ้าคุณไม่นอน เท่ากับว่าสิ่งที่คุณเหนื่อยทำมาทั้งวัน แทบจะสูญเปล่า
ประสิทธิภาพในการตัดสินใจจะลดลง อารมณ์จะแปรปรวน และที่สำคัญ ระบบเผาผลาญจะพังครับ มีงานวิจัยยืนยันชัดเจนนะครับว่าคนที่นอนน้อย ฮอร์โมนอิ่มจะทำงานลดลง แต่ฮอร์โมนหิวจะพุ่งกระฉูดทำให้วันรุ่งขึ้นคุณจะอยากกินแป้ง อยากกินของหวานมากกว่าปกติ นี่คือสาเหตุที่ทำไมบางคนคุมอาหารแทบตาย แต่อดนอนน้ำหนักก็ไม่ลงสักที เพราะระบบภายในมันรวนไปหมดแล้วครับ ดังนั้นผมอยากชวนทุกคนมาเป็นนักนอนมืออาชีพกันครับ วิธีการง่ายมาก คือการทำ digital sunset หรือพระอาทิตย์ตกดินทางดิจิตอล ก่อนเข้านอนสัก1ชั่วโมง วางมือถือ ปิดแท็บเล็ต ปิดทีวีครับ เพราะแสงสีฟ้าจากหน้าจอพวกนี้ มันไปหลอกสมองเราว่า เฮ้ย ตอนนี้ยังเป็นตอนกลางวันอยู่ อย่าเพิ่งหลั่งเมลาโทนินออกมาทำให้เราหลับยาก หลับไม่ลึก ตื่นมาแล้วเพลีย ลองเปลี่ยนช่วงเวลานั้นมาเป็นการอาบน้ำอุ่นๆ อ่านหนังสือดีๆ สักเล่มหนึ่ง หรือนั่งสมาธิเบาๆ เพื่อบอกร่างกายว่า หมดหน้าที่ของวันนี้แล้วนะ พักผ่อนได้แล้ว การสร้างบรรยากาศห้องนอนให้มืดสนิท เย็นสบายและเงียบสงบ ก็เหมือนกับการสร้างตู้นิรภัยชั้นดี ให้ร่างกายได้เข้าไปพักฟื้นอย่างปลอดภัย และข้อคิดสำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากไว้ใน part นี้ คือ อย่าเครียดกับการนอนครับ หลายคนพยายามจะนอนให้หลับ พอนอนไม่หลับก็เครียด ดูนาฬิกา ตายละตี 1ละตี 2ละ ยิ่งเครียด ยิ่งตื่น ให้เปลี่ยนความคิดใหม่ครับ คิดแค่ว่าการได้เอนหลังพักกายก็คือกำไรแล้ว หลับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ปล่อยใจให้สบาย ยิ่งคุณไม่คาดหวัง ร่างกายจะยิ่งผ่อนคลายและหลับไปเองได้ง่ายขึ้นจำไว้นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ ไม่ใช่คนที่ทำงานตอนคนอื่นนอน แต่คือคนที่ตื่นมาด้วยความสดใส และมีพลังงานเต็มเปี่ยม พร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในทุกเช้า และพลังงานนั้นหาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ ต้องผลิตเองด้วยการนอนที่ดีเท่านั้น ตอนนี้เราเดินทางมาเกือบถึงปลายทางแล้วครับ เราดูแลร่างกายมาครบทุกด้านแล้ว ใน part สุดท้าย ผมจะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน และพาคุณไปสัมผัสกับหัวใจสำคัญที่สุดของการมีสุขภาพดี นั่นคือความสุขทางใจ และบทสรุปที่จะทำให้คุณมีกำลังใจดูแลตัวเองไปตลอดชีวิต ห้ามพลาดนะครับ
คุณผู้ฟังครับตลอดเวลาที่ผ่านมา เราคุยกันไปหลายเรื่องมาก ตั้งแต่วิธีคิดแบบนักลงทุน การเลือกกินแบบฉลาด การขยับตัวสร้างสินทรัพย์ และการนอนหลับเพื่อทำกำไร แต่จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ผมอยากจะมอบให้ทุกคนในวันนี้ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือความเมตตาต่อตัวเองครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ความขี้เกียจไม่ใช่อาหารขยะ และไม่ใช่เวลาที่น้อยเกินไป แต่คือความรู้สึกผิดครับ หลายคนพยายามดูแลตัวเอง แต่พอวันไหนหลุดวินัย วันไหนเผลอกินเยอะ หรือวันไหนไม่ได้ออกกำลังกาย ก็จะรุมด่าทอตัวเอง ตัดพ้อว่าตัวเองไม่ได้เรื่อง สุดท้ายความเครียดนั้นก็ทำให้เราล้มเลิก และกลับไปใช้วิถีชีวิตแย่ๆเหมือนเดิม ผมอยากบอกคุณว่าในโลกของการทำธุรกิจ หรือการลงทุน ไม่มีใครหรอกครับที่จะกำไรทุกวัน มันต้องมีวันที่ตลาดแดงเดือด มีวันที่ขาดทุน มีวันที่ตัดสินใจพลาด แต่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่มานั่งจมจ่องกับความผิดพลาดในอดีตครับ เขาแค่เรียนรู้ ปรับพอร์ต แล้วเดินหน้าต่อ ร่างกายคุณก็เหมือนกัน วันนี้คุณอาจจะกินเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไรครับ มื้อหน้าเริ่มใหม่ ช่วงนี้งานยุ่งไม่ได้ออกกำลังกายเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวงานซาแล้วค่อยกลับมาทำ ความต่อเนื่องสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบครับ การที่คุณล้มและลุกขึ้นมาได้ไวนั่นต่างหากคือชัยชนะที่แท้จริง อยากให้คุณมองภาพใหญ่ของชีวิตครับ เราไม่ได้ดูแลสุขภาพเพื่อจะไปประกวดบนเวทีไหน แต่เราดูแลสุขภาพเพื่อให้เรามีแรงไปอุ้มลูกหลาน เพื่อให้เราเดินขึ้นบันไดเครื่องบินไปเที่ยวรอบโลกได้ตอนเกษียณ เพื่อให้เราตื่นมาแล้วไม่ปวดหลัง และเพื่อให้เรามีเวลาคุณภาพอยู่กับคนที่เรารักให้นานที่สุด นี่คือกำไรชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้ และไม่มีเงินจำนวนไหนซื้อได้ครับ ดังนั้นสูตรสำเร็จที่ผมอยากจะฝากไว้สั้นๆ ก็คือ ตึงเกินไปก็ขาด หย่อนเกินไปก็ไม่เดินหน้า เอาแค่พอดีพอดีที่เราทำไหวและมีความสุข ให้การดูแลตัวเองเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่เดินไปกับเรา ไม่ใช่ผู้คุมกฎที่ถือแส้คอยลงโทษเรา ลองถามตัวเองในทุกเช้าดูนะครับว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรดีๆ ให้ร่างกายนี้ได้บ้าง อาจจะเป็นแค่การดื่มน้ำเปล่าแก้วใหญ่หลังตื่นนอน อาจจะเป็นการเดินรับแสงแดดสัก 5 นาที หรือการยิ้มให้ตัวเองในกระจก แค่จุดเล็กๆ เหล่านี้ เมื่อรวมกันเป็นปี มันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณนะครับ ผมรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันไม่ง่าย แต่คุณทำได้แน่นอน ค่อยๆ ก้าวไปทีละก้าว ในจังหวะของคุณเอง ไม่ต้องแข่งกับใคร แข่งกับใจตัวเองก็พอ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณจากหัวใจครับ ที่สละเวลาอันมีค่า มานั่งฟังเพื่อนคนนี้เล่าเรื่องมายาวนาน ผมหวังว่าแนวคิดเรื่องสุขภาพคือสมดุลในวันนี้ จะเป็นเหมือนเข็มทิศที่ช่วยนำทางให้คุณกลับมาดูแลตัวเองด้วยความรักและความเข้าใจอีกครั้ง ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือฟังแล้วรู้สึกมีพลังใจดี อยากให้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาพัฒนาตัวเอง ทั้งเรื่องการเงิน การงาน และ mindset ดีๆ ที่ผมคัดสรรมาให้แบบเนื้อๆเน้นๆ อย่าลืมกดติดตาม หรือ subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครมีเทคนิคดูแลตัวเองแบบไหนที่ทำแล้ว work หรืออยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรในคลิปหน้า พิมพ์คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลย ผมตามมาทุกข้อความแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมแสนดี และช่องพัฒนาไปด้วยกัน Podcast ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับสุขภาพที่ดี และมีชีวิตที่สมดุลในแบบของคุณเอง สวัสดีครับ